สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูฝ้ายแล้วก็
เครมค่ะ
ค่ะ มาพบกับครูฝ้ายแล้วก็ครูเอมอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยวันแม่ วันนี้ครูฝ้ายแล้วก็ครูเอมจะพาเด็กๆไปรู้จักกิจกรรมในวันแม่กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักดีกว่าเนาะว่ากิจกรรมวันแม่เนี่ยมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมวันแม่ของทุกๆปีนะคะ ก็จะมีหนึ่งนำพวงมาลัยไปกราบคุณแม่ค่ะ สอง ทำบุญตักบาตรค่ะ สาม ก็จะมีการจัดนิทรรศการซึ่งเราสามารถพาคุณแม่ไปชมได้นะคะ
สี่ค่ะ ร่วมประดับไฟแล้วก็ประดับธงชาตินะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวค่ะ ห้าค่ะ ร่วมกันนะคะ จุดเทียนชัยถวายพระพร เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติให้กับสมเด็จพระบรมราชินีนาถค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้ทำความรู้จักกับกิจกรรมในวันแม่ไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปเปิดคลิปทบทวนความรู้เพื่อให้เกิดความเข้าใจแก่ตัวเอง และอย่าลืมนะคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณแม่และเป็นเด็กดีของคุณแม่กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ